โอ้นั่นแหละนึกว่าพี่หอมคิดว่าเป็นครูเออแล้วเป็นโค้ชคิดอย่างนั้นไม่คิดว่าเป็นทหาร
อ๋อทำงานที่อุดรเป็นทหาร
เป็นทหารทำงาน
ที่เห็นตัวเล็กเมื่อกี้
ครับ
ผมอายุเท่าไหร่ขออนุญาตถาม
สามสิบห้าสามสิบห้าครับ
พศ
สามหนึ่ง
อ่อนกว่าลูกพี่สองเก้าลูกชายคนโตแต่มีสาวๆตั้งสามสาว
อันนี้ ช่องใคร
ป้าสมรใช่ไหม
อุดรโอ้
ใช่ไหมยายสมรหรอ
นั่นรู้จักทุกคน
ป้าสมอนก็ได้ยายสมอนก็ได้เรียกได้หมดค่ะ
น่ารักมากเลย
เรียกได้หมดเลยนู่นแล้วใครนะ
น่ารักเนาะ
นู่น
นี่อะไร
นู่น
เสือพาไปผมรู้จากทุกช่องเลย
อันเสือพาไป
เพราะว่าผมดูเกือบ
คุณพ่อ
อื
คุณพ่อ
ม
ยังหนุ่มนะจ๊ะ
ผมดูประจำ
ดูประจำเลย
เหรอ
ครับดูทุกช่องนะไม่
ดีใจ
ทุกช่อง
ระบุว่าช่องไหน
โอ้
อ๋อขอบคุณนะคะ
แสดงว่า
ครับ
ดูให้
ขอบคุณที่แวะมา
ขอบคุณนะคะที่แวะมา
ที่ที่ตามดูนี่เพราะอะไรครับขออนุญาตถามอีกละ ที่ตามดูลุง
แต่ก่อนผมอยู่ชายแดนเนาะ ช่องดูก็ช่องอมรินทร์แหละที่แรก
อื
ดูตั้งแต่นู้นไอสารวัตรพวก
ม
ไปไอซ์เขามาตอนยุคนั้นเหรอ
อ่าดูดูตั้งแต่
ใช่เหมือน
คือช่องอมรินทร์มันจะโหลดลงประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยผมจะมาฟังข่าวน้องอะแต่ก่อนเนาะ
อ๋อ
ครับ
น้องชมพู่
ลูกสาวน่ารัก
จน จนง่ายมาอยู่นี่เนาะผม
เบ้าได้ไหมล่ะ
แต่ก่อนว่า
นะเบ้าแบบ
ผมว่าจะไปบ้านกกอกนะ
เบ้าเรื่อยๆเป็นไทย
เอาไปเอามาย้ายมาแถวบ้านผมเฉย
คุณยายใช่ไหมนี่
ได้ยินนะคะค่ะคุณยายค่ะ
คุณยาย โอ้คุณยาย
แม่เขาอยู่บนรถ
คนมันม่วงครับ
คุณยายสวยจังเลย
เป็นคุณยาย
เหมือนกับป้า
เลี้ยง
อืม
จันหอมป้าจันหอมก็เป็นดูตั้งแต่ไม่มีช่องดูข่าวครั้งแรกสะดุดไม่รู้ว่าลุงเป็นใคร
หลาน เออ
อืม
เออไม่รู้ว่าชัยพลวิภาเป็นใคร
เลี้ยงหลานเลยสามคนเลย
แล้วก็จนแฟนบอกว่าเป็นลุงของน้องก็ตามเลยดูข่าวทีนี้ทิ้งทุกอย่างไม่ดูอะไรสัก
ใช่
ไม่ดูอะไรเลย
อย่าง เออดูแต่ข่าวลุงข่าวลุงจนแบบไม่หลับไม่นอน
ครับ
ตอนนี้ลุงอยู่ไหนคะ
ลุงถ้าทำธุระอยู่นะคะยังไม่เห็นหน้าลุงเลยวันนี้จ้ะ
ไม่เห็นเลย
ทำงานอยู่
อยู่ทำงานจ้ะ
มากกระดาษที่พ่อตัวลุงเนาะ
ก็คือมันเป็นข่าวอะไรที่เราก็มีข่าวทั่วไปนะแต่ข่าวนี้มันก็แปลก
ผมผมผ่านประจำเลยเดือนละสองครั้งเลย
มาก
ผมแวะตั้งแต่มาที่แรกเลยแล้วก็ ครับ
นี่อย่างไรนี่
คุณพ่อนะคะน่ารักมากเลย
ได้แล้วเหรอ
ลูกสาว
อันนี้
ลูก
สวยเนาะ
คละได้นะคะ เมื่อกี้ลืมบอกว่าคละได้นะเผื่ออยากจะลองหลายๆอย่าง
โอ้ไม่เป็นไรครับ
มีเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นบะหมี่เส้นวุ้นเส้นนะคะ
นี่นะคะก็คือนะคะ
คละได้
ครับ
น้องเขาก็เป็น
ครับ
เผื่อจะอยากลอง
FC แต่แรกนะ
เส้นนี้เส้นนี้แล้วถ้า
ไป
ขอบคุณนะ
ทางช่องก็ได้
ครับ
จ้า
ค่ะ เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
จะสาม สิบห่อสามร้อยห้าสิบยี่สิบห่อหกร้อยห้าสิบหรือไปเอาเมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนลองทุกรสก็ได้นะทุกเส้นก็ได้นะ
ไปฮันนี้เลย
FC มาอีกหนึ่งคันรถตู้นะคะนี่ มาเยอะแยะเลยนะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ นี่นะคะ สวยด้วย โอ้ นี่ไงเขาลง
เขาเป็นเน็ตไอดอล
นี่นะคะ น้องมาลำนะคะ แต่งตัวสีสวย
เขาออกทีวีมาเยอะแล้ว
อืม นี่นะคะ
โอ้ยเอไอ
ลำเพลงอะไรเนาะ
ทำงานยังไงวะห่วยแตกจังวะ
ตอนนี้น้องกำลังจะมาลำนะคะ FC เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องลำกันนะคะ ลำเพลงอะไรไม่รู้โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้า
พี่ก็บอกเอาน้องแก้วไหมเอา